บอร์ดเกมหรือเกมกระดาน คือเกมที่ต้องใช้อุปกรณ์และกติกาที่ออกแบบมาโดยเฉพาะในการเล่น เป็นสื่อการเรียนรู้อีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ช่วยพัฒนาทักษะการคิด การตัดสินใจ อารมณ์ และทักษะด้านการสื่อสาร สำหรับอุปกรณ์ในการเล่นเกมก็จะมีแผ่นกระดาน การ์ด ตัวหมาก หรือลูกเต๋า และอื่นๆ โดยต้องมีผู้เล่นขั้นต่ำสองคนขึ้นไป หรือขึ้นอยู่กับกฎของเกมนั้นๆค่ะ บอร์ดเกมที่สำนักหอสมุดมีให้บริการนะคะ ตัวอย่างเช่น เกมจับผิดคน ดุสิตธานี รัฐนฤมิต เกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่า ซาแลมเกมล่าแม่มด เบาะแสมรณะ เกมโรคระบาด โดยเกมหนึ่งนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการเล่นเกมประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ สำหรับการติดต่อขอใช้บริการบอร์ดเกมนะคะ สามารถที่จะติดต่อยืมและคืนได้ที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนชั้น เจ็ด สื่อโสตทัศน์ค่ะ และจะต้องตรวจนับอุปกรณ์ภายในกล่องต่อหน้าเจ้าหน้าที่ณเคาน์เตอร์บริการยืมคืนก่อนส่งคืนทุกครั้งนะคะ สามารถยืมเล่นได้ภายในสำนักหอสมุดเท่านั้น และจะต้องคืนภายในวันที่ยืมค่ะ สำนักหอสมุดอนุญาตให้เล่นบอร์ดเกมได้ที่ Learning Space ชั้น หนึ่ง ที่สำนักหอสมุดพื้นที่เมืองเชียงใหม่นะคะ สำหรับที่ศูนย์แม่ริมเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ที่ห้อง Learning Space ชั้น สาม ค่ะ หากติดปัญหาในการเข้าใช้บริการสามารถติดต่อสำนักหอสมุดได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ